หยัง
ยังแรง
เก็บดูแรงๆกับ
เขาอันนั้นแล้ว
ไอ้จั่วมาหาแล้ว
นิมนต์นั่งอยู่ตารางเด้อ มันเต็มแล้วไม่ออกนะ
เอาแต่เจตุยคือจังบ่ทันมาซะ
อย่ามาอยู่ปนไม่ออกเด้อ
โอ้ย
โดย
ตัว
จั่วน่ะได้โดยเฮ้ย
ผู้ได้นั่งอยู่หมองเฮือนมันยังกบผู้เด้อ
ขอในทงยามนะ
ไอ้จัว อันอันนั้นน่ะบ่อนนางเขี้ยวหมาก
สีนั่งอยู่ใส่เลย ได้หมองไทยถ้ำไม่เลยได้
พระเจ้าว่า พระเจ้าว่าเฮ็ดไว้หม้องหม้องนางเขี้ยวหมาก
ลงมาหาบอลเหรอ
มาเบิ่ง
เป็นอะไรซึ่งในรถพระธรรมอยู่บ่ซึ่งอยู่
ซึ่งอยู่
ซึ่งอยู่ว่าสัตว์
สวัสดีนั่งบังกล้องไปวันนี้ได้
สวัสดีอีกรอบแล้วพี่ดอกเอ้ยตามลงมาเอาโทรศัพท์บ่
บ่ลงมาเบิ่ง
มาเบิ่งภาพ
อืมน้องมาเบิ่งความเรียบร้อย
มากวดเหรอ
มานิมนต์
อ่ะมนต์นั่งเด้อ
เล่าได้อัน
จักสินั่งใส่
จักสินั่งใส่เฮ้ย
เด้
ได้นั่งแล้วนี่ก็ได้อยู่
นี่นั่งอยู่ว่างนี่แหละนั่งน้ำกันแล้วนะกันเองไม่ต้องเกรงใจ
นี่ไก่ผู้ นี่ไก่ผู้หญิงเด้อ นี่ไก่ผู้หญิงเด้อ
ไม่ต้องเกรงใจนะจัวนั่งรถ
ผู้หญิงก็มีผู้เดียวนึงดอกน้อยๆหนึ่งตัว
มาขอสถาน
นี่ก็
น้อย
ยาม
นี่กับผู้หญิงนี่ผู้นี้กับผู้หญิง
เดี๋ยวไปยังอย่าง
ถุงยามสีดำนั่นเด้จ้ะ
สิไปเฮ็ดผมการ์ตูน
ถุงยามสีดำเลยจ้ะ
แล้วว่าอยู่วัดพุ่นละ
ๆธงยามสีดำคือธงหยัง
เหมือนมือชิซิกนะเหมือนมือชิซิกนะสิใส่ชุดได้
เอาเธอบ่เห็นบ่ฉัน ฉันกับเจตุ๋ยเอาไปให้น่ะ
มื้ออื่นมื้ออื่น
ถุงยามสี
สิใส่
ยังบ่รู้
ดำนะ
สิใส่ชุดได้
ป้า
เออแหละยังบ่รู้
แบบเฮาเปิดเลย
แบบใส่บาทแล้วบ่แล้วบ่จังสึก
แบบขาน้อยเปิด ไอจุลงมาหาพี่
ได้แล้ววิก
เออใส่บาตรแล้วแล้วก็มื้อแล้วก็ซื้อ
น้อง
ได้แล้วบ่วิกนะคำบ่ได้เสียเรามาลำให้
มีในเฮือนนะเยอะแยะสิเอาแบบฟูๆบ่
พี่จันก็จะมาให้อยู่ตัวพี่จันสิฝากมาบ่บ่ทันใส่
สิใส่วิก สิใส่วิกใส่เบิกอีหยัง
บ่ทันใส่เด้อ
จะใส่ทำไม
ไอจัวหนาเต็มเต็มได้เนาะเป็นน้ำพรมสันไอ
มาแบบนี้แหละ
บวชนี่รอดเนาะ
จัวหนาเต็ม บาปเด้อเฮ้ย
หมดละล่อ
อ้าวบวชแล้วเหรอแล้ว
เอาสินจับ
โต
อืมสิ
แล้วก็เลย
กับบวชลองเบิ่งติสะ
จะ
อย่ามาบาปมาเบิบได้หัวขวัดหัวหัวกับสิบาปเฮ็ดกันเนาะมันก็มีความสุขแต่ว่า
ส่วนเราบวชเป็นหมู่ติสะนะ
คนมีความสุขแต่ว่าจังหัวนี่
จับ
บวชได้แล้วอันหน้าเต็มโปลูเด้อ
ไปคันอยากกินจับไปบวชนำกัน
แหน่สินจ้าไว้อยู่บ่นี่นะบ่ได้ผูกไว้บ่สินบ่ได้ผูกไว้บ่
บวช
สิจับอยู่
จับอยู่บ่
มื้ออื่นนี่ก็มื้ออื่นนี่ก็บ่จับแล้วบ่
ได้จักนั่นแล้ว
เออมื้ออื่นเข้าไป
มื้ออื่นนี่ก็บ่จับแล้ว
ตอนสิซื้อก็เข้าไป
ซับเพโลกินข้าวได้หรือเบ้าเสียผิดข้าวได้อยู่เบ้า
ลืม
ลืมอีกแล้ว <laughs> มิแต่ลืม
ได้จะ
หมายความว่าอะไร
ได้จากบทได้จากก่อนละเทศให้ฟังหน่อยกว่า
ไปสองสามคำลืม
ได้แต่อันอายุวันโนสุขังพล
พลั
ั
งแสดงว่าเบิ่ง
ง
ทีติโยวิวัฒซานโตลืมแล้วบัดนี้
มาแต่หนังเนาะ
ซานโตซาแบบ
สัพพโลโควินา
อี วีวานนี่
นะโมตัสสะได้สามจบอยู่หั่น
เออ
ได้หกจบอยู่หรอก
คูณนะบ่คูณสองพุ่น
คุณสอง
แสดง
นะโมนะคูณสองพุ่น
คุณ นะโมนะโมนะโมจริงๆโอ้ยฉันตัวใหญ่เป็นบาปเป็นกรรมนะ
นะโมหกจบพุ่นบ่ได้ว่าแต่สามจบ
เอานั่งเลยไอ้จัว
มื้ออื่
นิมนต์
ได้
น
นั่งเด้อนิมนต์นั่ง
คืดอยากซึกอยู่บ่
ใกล้ซึกแล้ววะ
ยันว่าอยากบวชเลย ซึ่งในรถพระธรรม
โอ้
เอาไปจักเดือนหนึงนี่เป็นได
มีเวียกอยู่ มื้ออื่นเข้าไปถ้าอันท้ายถ้ำแล้วก็ไป
เวียก
ถ่ายทำเว้าคือว่าจะถ่ายละคร
ขอไป ท้ายถ้ำนางจัน
อื
ก็เลยว่าถ่ายทำ
แต่ว่า
บ่ได้ไปหาอะไรหยอกอยู่น้อยแถววัดนะบ่
มีตัวน้อยผู้เดียวนี่ล่ะ
แหน่
อันนี้จั่วน้อยนะ
บ่แม่น
อืม
เอาไปเดียว
จั่วน้อยคือเถ่าแท้
น้อย
เจ๊นะอยู่ไอแต่หัว
ว่าแม่นพี่น้องคันว่าจั่วน้อยเถ่าซ้ำนี่นั่นอันพระทานสิซ้ำใดหลวงพ่อน่ะสิซ้ำใดเห็นนะจั่วน้อยวัดบ้านนี้ซะมาเถ่า
อยู่ไอแต่หัว
อันนี้ก็น้อยเลยนะ
ใช่ปะวะ
แท้น่ะบ่ต้องบวช
บัดอันยาคู่ได้อเนาะ
อืม
ยาคู่อยู่บ้านได้สิจำได้เด้อ
บ่ แท้น่ะบ่บวชเป็นเจ้าน้อยเอาเป็นยะพ่อซะ
ว่าใส่ยอดอันนั้นไม่ได้ใส่เลย
ได้พี่
บวชยาคู่
มานะ
อยู่ค่ะ
บวชยากนะเฮ้ย
จอบมานะ
บวชเป็นยาคู่น่ะบวชยากนะ
บ่แล้วมันก็ต้องผ่านพรรษาไปก่อนฮะ
ลงมาเบิง ถาดแม่เพิ่น
จั่งซี้ได้อันนั้นบ่แม่นติ
ก็พอดีเนาะบ่ใหญ่
มันต้องหาผู้
ต้องท่อง
บ่น้อยเนาะ
สวด
เพราะว่าเขาเจ้าจะเอาดูกเข้า
ต้องท่องอนาได้พุ่นเนาะ
เออต้องท่องได้แล้วก็
ธาตุอยู่นี่เนาะ
เออ
ต้องหาผู้สวดอีก
มันต้องไปเป็นบทเป็นบทเป็นบทเนาะ
แต่ว่าปกติน่ะ
นางตุยว่าในอันใน
แต่ว่าผู้เก่งก็ต้องได้
มันก็เป็นขั้นตอนได้ใส่ซงใส่ซอง
งอนจั่วนั้นมิลินางว่า
แม่นบ่จัว
กัน
ได้
จน
โอ้ยเ
นะพี่ลันเลยล่ะ
ได้เป็นอาจารย์พุ่น
จ็ดแปดเจ็ด
บ่แม่น
แหล้วเนาะ
แปดพันเด้
เพิ่นซักยันต์ใดนั่นน่ะ
ผู้สวดอัน
เขาเอิ้นอิหยังก็ที่มันเป็นสามมันน่ะนะ
ยันเก้าแถว ยันสามแถว
ใส่ซองผู้สวด
คันผู้เก่ง
เจ็ดแปดพัน
ผู้เก่งคือจันเพ็งพุ่นแหล้วเนาะก็ได้
แบบมันมีอัตโนมัติเลยเด้
โอ้ยเอ่อจุดได้ปิดจานบ่ทัน
อืม
อยู่แล้ว
ได้โบกบ่ทันได้อันนี้
เป็นอะไร
บ่เคยไป
มาสำรวจความเรียบร้อย
เขาบ่อยากให้อันนั้น
คือย่างวนย่างเวียนอยู่
แบบกระดูกเขาบ่อยากให้ใส่ถาดเราบ่อยากใส่ก็ได้บ่เขาเฮ็ดถาดตั้งไว้ซื่อเลย
ทำไมนะ
น่าไหนว่าให้ใส่ถาดแล้วสิใส่ได้ได้ฝังดินไปบ่
บ่แล้วเราอยากเอาไปลอยไปลอย
เพิ่นลงมาเบิ่งอ่ะธาตุแม่เพิ่นพี่น้อง
อืมบ่เคยต
มันก็บ้าน
อันนี้ก็
ิ
เฮามันบ่แม่นแนวนั้นอยู่แล้ว
จิกแล้ววัดนี่
เขาเจ้าต้องใส่ซิลิโคนอยู่แล้ว
ฮีดฮีดบ้านเฮาบ่ได้คือว่าเอาไปลอยอังคารคือบ้านเพิ่นเด้
เพราะว่าเขาเจ้ากัน
จิกจิกก็จิกบ่เสี่ยงเนาะ
บ้านเพิ่นเขาเจ้าเอาไปลอยอังคาร
อันนี้ก็บ่เสี่ยงจำนี่นะ
ไปโรยไปโปรยแล้วก็คันสิเก็บไว้ก็ส่วนหนึ่งหน่อยหนึ่ง
เขาเจ้าเฮ็ดออกมามันบ่ได้เสี่ยงแบบจักดีอะไรอันนี้นะมันเอ๊ะ
แม่นบ่
อืมสมมุติว่า
มันต้องมา
คือเราอยากลอย
บ่ตรง
ตั้ง
คือเรา
เหลี่ยมมันน่ะมันบ่ตรงกัน
ลอยบ่ได้อีก
บ่ตรงเขาเจ้าเฮ็ดบ่ได้อันนั้นปานนั้น
บ่ค่อยตรงไปแล้วดอก
บ่แม่นเขาเอามาให้คนละไส้บ่ซะ
บ่มันบ่อยากตรง
ใช่เดียวกันนั่นแหล้วแต่ว่าผู้เฮ็ดน่ะมัน
ผู้เฮ็ดหรือผู้ตั้ง
ผู้เฮ็ด
ผู้เฮ็ดมันเป็นมาแต่นำเขา
ข้อยว่าผู้ตั้งมากกว่าหลายข้อยเนาะ
บ่
โดย
ผู้ตั้งก็ตั้งบ่ได้คันผู้เฮ็ดออกมาบ่ตรงเหลี่ยมนะ
แม่นค่ะ
เถียงกันนำ
ขนาด ขนาดห้องอันอี
น่ะ
ห้องแม่นั่น
ก็ยังถามจนได้ได้ล่ะ
ว่า
ได้ล่ะขนมคือบอกมาต้อนนะ
มาละ บ่มีขนมมีแต่สิ
เนาะ
โอ้มีแต่
ค่าถ่าย
โอ้
M150
ค่าถ่ายคลิปให้เด้
เฮ้ย
ไม่มี
มาได้
บ่แม่นบ่แม่นเปิดแล้วเหรอบ่ว่าแม่นน้อยทิ้งบ่นี่
สลิปเลย
บา
เดือนนี้นั่นคอยกับบ่าวเอื้อเด้อผู้ละห้าสิบเหรียญ
คนละ ห้าสิบเหรียญ
เนาะ
เจ้าของช่องสิกินหยังบัดนี้
แล้วก็เครื่องได้บ่
เจ้าของช่องกับพุทธธรรมโมอยู่หั่นแหละ
จัดอัน
ปล่อยวางบ่
จัดงานนั่นแจกแม่ยายกบกับจักสิพ่อหรือบ่เพราะว่าบ่
ยังบ่พอแล้ว
อืม
อืมบ่พอก็ให้มันวิทย์ให้มันว่างเท่าใดก็ได้ ต้องให้มันวิทย์
โอ้ยเพิ่นก็
คือบ่ออกพรรษาจั่งสึก
บ่ยังบ่หลายดอก
ให้จั่ว
น้อยบ่หลายก็ซื้อผ้าให้เขาแหน่เด้อ
ฮะ
ซื้อผ้าให้เขาแหน่เป็นโทษ
ทางนี้พันกระดูกจนผ้าหัก
อืมบ่าวเอื้อซับกระดูกจนผ้าหักหมู่บ้านนี่
ผ้าไผ
ผ้าเออบัว
โอ้ยยามดอก ผ้ามันบ่ดีเอง
แสดงว่าถ้าบ่แม่นข่อยว่าบ่เอื้อต้องมีอิหยังแอบแฝงแน่ๆพี่น้องเนาะมีอะไรฝังใจมาตั้งนานหรือเปล่า
ผ้าดวงหนึ่งว่าเลย
ก็เลยฟันเธอจะแบบจนผ้าหักข่อยว่าแน่
ให้เจซีขึ้นก้อนบ่
กระดูกมันแข็งฮะ
โอ้ยเมื่อวานน่ะ
ให้เจซีขึ้นก้อน
สงสัย
อย่ามาว่า
บ่
ลงมาได้แล้วก็กระเพาะขึ้นสั้นเส้นเมื่อเอื้อเอารถเด้อจัดการนอนกับบ่ได้รับเมื่อคืนอย่าว่า
ๆไปอยู่รถ
สรุปแล้วบ่มีผู้ใดลูกให้นางเลยประเดี๋ยวนี้
อ้าวก็นี่น่ะยับไปเลยก็นั่งลงติ
เอายามให้นั่งนำกันบ่ได้บ่
พัดสิ มาถือเกียรติหยังกระดอกกระเดียแท้ซ้ำจั่วได้ไม่
เฮา เฮา
บ่ได้ซื้อ
บ่ได้แม่นเจ้าอาวาสเด้อนิมนต์โอ้
เอา
สำรวมหน่อยเด้อ
ช่องขน้อยเห็นเบิ่บ่จักนี่
บ่เห็นดอก
ใช่อย่าว่ากางเกงในไปจั่วเขาเจ้าบ่ได้ให้ใส่ก็เดี๋ยวว่าอย่าว่าได้ยังใส่อัน
ใช่อยู่บ่
ใส่แต่เปิด
อันส่งน้อยแม่ยิ่งคืออันเจตุย
ใส่แต่จีจะติ่งบอกตาย
สินั่งอันนี้ป่ะ
ของตัว
อานิมนต์
อย่าไป
เอา
ขาน้อย เชิญนั่งอาจัว
ฉันระวังเปะขาดด้วยเจ้า
ขาสีผ่าได้เนาะ
อืมเดี๋ยวจะเดินลงมานั่งเฉยๆนะมาหน่อยไหมมาแพนไหม
แพ้
ให้พรหน่อยไหม
ให้พรหน่อยติ
ให้
นี่ได้นั่ง
บ่ทันได้เอาเงี้ยมาถวายให้พรเลย
น้ำนี่เด้นี่อันนี้น้ำนี่
โนบอยู่ทางนี้นะ
อันนี้ของคอยเอามาเอง
นี่นี่น้ำนี่อะ เอาน้ำสบายน้ำ
เอาน้ำนี่ก็บ่ทันได้ฉันดอก
น้ำเปิดเลยประจัก
บ่ทันได้ฉันดอกให้จัวกิน
บ่
เอาบ่ทันได้กินดอกให้จัวฉันเว้ากลับกัน อีหยังอันนี้นะกะ
อันโดนแล้วแหละ โดนแล้วแหละ
แล้วแล้ว จนคนเบิ่งหลาย
โอดแล้ว
หมดแล้วแล้ว
เลยแต่ของขาหน่อยนี่ ขอเสื้อ Wi-Fi บ่ได้บ่
เชื่อไหมน่ะ
โอเคสนะ
เชื่อของคอย
ขออนุญาตก่อน
ได้สิเปิดให้เบิ่งยังบ่ได้ได้บ่เดี๋ยวนี้นะ
เปิดนะครับ
ไอ้จั่วแต่ละมื้อมันเปิดสติงบ่ในห้องผู้
ยัง
อีหยัง
เดียว
บ่เล
บ่มันคือเปิดอัตโนมัติอยู่สะแสงน่ะมันก็เปลืองแบตแล้วเนาะ
ยบ่ได้มีเวลาได้มานั่งนั่นแล้ว
เปิดอยู่บ่ธรรมะธัมโมน่ะคือเปิด แต่แน่งๆๆๆๆๆๆน่ะ
น่ะ บ่มันคือมีแต่ขึ้นนะนี่
ขึ้นอะไร มันเป็น
ลากลงมาก็มีแต่ขึ้นเอง
มันคืออัตโนมัติบ่ไปไปเปลี่ยนดิปล่อยให้มันเปิดอัตโนมัติ
มันก็ได้เท่าใดวะนั่นของเราก็ได้สี่สิบกว่าหมด
เมื่อนี้ยอดขึ้นแล้ว
สี่สิบเอ็ด ขึ้นแล้วสิเอาเท่าใด
ของข่อยก็เพิ่งขึ้นตอน
ขึ้นร้อยหนึ่ง นิสัยแหละ ความอันหยังก็หน้าจอเหรอบ่เอื้อเฮาไปปรับนิสัย
เออ น่าแสดงผลหน้าจอเอ้าคือยังบ่ขึ้นอยู่
นี่เด้ภาพ
ยังบ่เน็ตบ่ดี
หน้าจอหลัก
เจาะภาพ
เจ้าภาพเนี่ยว่าเจ้า
เบิ่งดูเอากดเข้าไปเบิ่งเอา
ถ้าก็พอไอ้จั่วมื้ออื่นเพิ่นก็ซึกแล้วพี่น้องเนาะ
ความสว่างอะเด้เออ
เออนั่นก็สว่างน่ะ
นี่แน่
มื้ออื่นก็เป็นกันเองแล้ว
อ๋อมันไปปรับอัตโนมัติ
มื้ออื่นหลังจากใส่บาตรหยาดน้ำแล้วตอนเช้าเพิ่
มื้อนี้
เอ้า
นก็สิเข้าเมือซึกเนาะพู้น
ของเจ้าขึ้นแล้ว
แม่น
ทีมคุณอัน
อ๋อ
ยอด
หมูมาแล้วทีมเจเจมาแล้วพู้น
ยังบ่ทันขึ้น
อ้าคือ
เปิ
ใช่
เลิศแท
ดกระเป๋าเฮ้ยอันทรายไปเบิ่งจัก
้
กำลังพากันลงมาบ่
บาทแหน่เอื้อย
ย่างมาก็อยากฮอดก่อน
อืม
ไปไป
เพราะว่ามันอยู่เทิงมันบ่มีหม่องอยู่น้องเอ้ยมันฮ้อน
ไปรถ แม่
มันร้อน
คือย่างขา
นี่ก็ยังบ่ทันได้
โหลดคลิปยาก
คือย่างขาต่ำขาสูงมาอยู่
เอาเงินที่อัน
โอ้ยมันน้องขี้ตม
FC เพิ่นมาร่วมทำบุญนำ
พู
เฮ้ย ติดอ้ยู่บ่พี่น้อง
นพี่น้อง
เจ้ากันจดรายละเอียด
คนสวยกำลังมา
มันออก
โจทย์ไว้เบิดเลยนะ
จักได้อิหยังมานำห่อมาอึกกระทึกอยู่
คืองามแท้เสือขาวๆนะโอ้
งามอีหลีเมือง
แต่หัก
ต่อแต่ผู้เล่งผู้ไทยจะ
ลาว
สุดงามแต่วัน
ตอนมาเก็บ
มีจะปูงามงามๆมีแต่จูฮาวนี่แหละบ่มีจุดงาม
เจ็บก็ มื้ออื่นก็
ไข่อันกระดูก
อืม
คือรูปปากรูปคำมาเราก็กินอิ่มบ่
เก่าแล้วนะฮะแต่เก่าเป็น เออ
สิหาแต่รหัสหยัง
มันมีกล้องแล้วก็โหลดลงมาเนี่ย
นี่ เออ รูดลงโหลดกล้อง
เอาเฮ้ย
เนาะ
อืม
อันนี้บ่
จ้าอันนั่นแหละ
บ้านบ้านไม่ใหญ่
นี่เอื้อเบิ่ง
อันนั้นแหละเจ้ามากบ่
นี่จะกดนี่จะก็รูด
อยากได้บ่สนใจบ่
เจ้ามากบ่
ลงโหลดนี่ มันจะขึ้นนั่น
อนาคตกับ พวกมึงคือกันนั่นแหละ
กล้อง
รูด
บ่ได
งามแท้เดผู้สาวเสือขาวๆนะเด
้ อ๋ออีหยังคือได้ห่อไว้แท้อันนี้นะสู
กินแหน่ห่อดำ
มันโพดเบิ่งแน่แป๊บแป๊บแป๊บ
ป๊าดผู้สาว
กินแหน่ห่อดำ
หมู่มามามาดำล้างมือพอมาห่อเลย
พู้น
มามามา
ทางนั้นได้ห่อแหละ
อันนี้เขาหนาเสียวคนไหนเทิงนะ
โอ้ยอย่าฮื้อสูงไรพูนจั่วเห็น
โอ้ยอีมีนามาเบิด
อีกนะใส่
อีมินาสกาล
คันบ่อยห่อกันนาเกลียดแต่ว่าเขาผากซองสามซองสี่ซอง
บ่เอ
อ๋อ นั่นบ่เจ้า
อ
อืม
น่ะเป็นตัวแทน
คันบ่พอใจก็เอามือจ้ะ
ไอ้ก็กะว่าช่วงซื่อๆกระเทือนห่อแล้วก็เอามือ
เอาคืนไป
ภาพสวยหน่อย
เสียวคืนยังบ่ได้เป็นของกู
ตอนแรกมันเจียวห่อกระดาษทิชชู่
นั่น
ก็นี่ดิ
เรียบร้อย
นำพร้อมอีก
เอาว่าเซตอันนี้ค่ะ
เรียบร้อย
สิบ่ให้ว่าถือกระดาษช่วยไรเห็นหลวงพ่อหัวโหลนว่า
อยากเห็นไร
น้ำมันพายย่อยสดๆ
ข่วง
นางเป็นไปออกคำเหรอเนาะ
สิพาซื้อกระเป๋าไปรถเด้อ
ไปไป
บอกบอกว่าจะมาเพเอามาจากหัน
โกนหัว โกนหัวต่อยกับอันจั่วไหม
อ่ะตั้งแต่ตั้งแต่เป็นอาทิตย์นี่เคยมาจังหันอยู่บ่
บ่ได้เห็นหัว
ไปบอกเคยเห็น
บ่เคยเห็น
รู้จักสำรวมบ้าง
เริ่มเริ่มยังไง
อีนี่ก็รู้จักสำรวมบ้าง
แน่ฉะนั้นกันบอกตัวเองนะก่อน อืม เดี๋ยวเดี๋ยวเห็นเนี่ยพูดแล้วก็จะกิน
ดูด้วย มีหลวงพี่นั่งอยู่ตรงข้างหน้านะ
อืม
กรุณาสำรวม
เออ
โอ้ เป็นผ้าดีๆเนาะหมู่ได้กราบ
หลวงพี่เจ้าค่ะ
เอาสุดจุดหาบ่
เออหลวงเจเจ้าค่ะ
ไหว
ช่วยแผ่เมตตาลูกหน่อยได้ไห
แผ่เมตตาให้
ม
หาได้จัว
แหน่
จะเป็นหยังตายมา
ลูกนี้อภัพอับโชคฉันได
ขอรถชน้เจ้าบอ
เฮ็ดคลิปที่ไร ยอดวิวบอดหมื่นสักที
โอ้อยู่บ่ได้ค่ะ วิวบ่ฮอดหมื่น
เอาบอดพันได้จ้ะ
หมู่ห้าบ่ฮอดพันยังอยู่ได้
หลวงพี่บ่ฮอดหมื่นอยู่บ่ได้
ตัวพี่ก็ซอยผู้ได้ดอกโยม
รวมพี่ก็สามเดือนเทื่อ
โลกพี่เนี่ยเป็นคนสะหนักสะสมเงินเดือนไหน
เออ
อืม
หลวงพี่ก็ซอยบ่ได้ดอกโยม
คนอื่นออกสู่เดือนโลกพี่เนี่ยสะสมสามเดือน
เนาะโอ้ย
ออกเทื่อ
ของหลวงพี่
หนัง
จะได้
เองมัน
ศูนย์ของพี่
เป็นก้อนนะนะบ่เรียกอะไรก็ได้
ก็นอนลอยอยู่
อืม
เจ้าบ่ฮอดเมื่อนบ่ฮอดหมื่นก็ได้ไล่กว่าหมู่อยู่
หลวงพี่ อัน
ขน้อยก็สันซะบ่ขน้อยก็สัน
อืม ไม่ออกก็สันจ้า
ไม่ออกบ่นะไม่ออกคือมีนม
น้ำอุ้ยมันเป็นแล้วแล้วโหย่างขาหมดขวดนะจ๊ะเขาสิกินปานนะเขาสิอ้าปากกว้างปานใดป้อนลงหมดขวดนะเฮ้ย
ที่เลือกก็
กึกแรกเป็นจั่งใด
ที่เลือกก็ใหายเนี่ยพ่อเนาะ
อ้าวกินแล้วมันจะ บาปสิกินหัวอยู่ดอกก็เฮ็ดไป
อืมสำรวมสำรวม
สำรวมนะโยมนะ
อืม
สำรวมนะโยมนะ
ซ้ำอีกแล้ว
ขอโทษขออภัยขออโหสิกรรม
ฟังอาตมาเว้านะโยมนะ
แป๊บ อันแน่ใจว่าอืมอย่าได้ออกมาเด้อ
ขออาโหและกสิกรรม
อย่าได้ออกมาเด้อสิดึงผมแก้วมันอยู่ดอก
เธอไม่มีสิทธิ์ดึงสติ
ซึกมือใดหรือบ่เตรียมไว้อยู่ค่ะพ้นแขวไว้อยู่ซึกมือใดบ่
เออ
พ้นแขวไว้อยู่
อย่าเด้ออย่าเด้ออดเอาอีกมือเดียวเด้อเด้อ
แต่บ่ซึกก็ยังอยากโกนหัวต้อยแหละนะเดี๋ยวนี้
แม่ว่ากัน
หรือว่าอามาลาสิโกนหัวแข่งบ่
เออ
เอาบ่ล่ะ
นางบอกกล้า
โกดโลดผมมึงกับบริงามเดี๋ยวค่อยยิกอยู่คือมวยฝรั่ง
จะว่าโกด
มี FC ว่าอยากหามาละ
ขนาดกูบโกนกูยังเป็นลูก
เพราะว่า
ลูกอีหยัง
มี FC ว่าอยากหามาละมาโกนหัวปวดน้ำกันด้วยว่ะ
เนาะคนละจักหาพรรษา
พอดีแล้วคันว่าไปนั่นอยู่นับกันนะแบบพอทานผลแล้วหอดสิซื้อ เพิ่นบวชมาแต่น้อยๆก็จนเพิ่นสิซื้อเอาแล้ว
ไปยังเอาคนเป็นเจ้าอาวาสแทน
ไอ้ก็นี่เย็นด้วยนะ
อาวาสเรืออาวาส
พวกนี้สิขึ้น
อาละวาดบ่อาวาสเลยอารวาส
สิขึ้นคลองอีกเลย
พวกนี้จะได้มาเป็นเจ้าอารวาสแทน
เอออย่าว่าเดี๋ยว
เจ้าอาวาสวัดผู้เก้านี่ซึกสนั่น
ผู้แรกแม่ออกคำกับผู้แรกพี่เด้อเนาะปุ้ย
อันนี้ก็เป็นไม่ออกค่ำ
บ่ได้อันนี้อันนี้บ่ไปไปออกค่ำเลยอันนี้
งานนี้เขา
เออเนาะ
จะไปว่า
บ่ได้วะ
แล้วขอวาดบ่ได้
แนวนั้นแล้วอันนั้นอยู่
อะไร
เจ็บปวดลาด
เราสวยและรวยมากอุ๊ย
เดี๋ยวอันตุ้ยๆมาพอดีเลย
เอามาอย่างโอสีทานี่บ่
โอ้มันนี่คือยังบ่ทันเห็นตุ้ยๆวะ
เดี๋ยวตุ้ยตุยๆมา
เอ่ยกำลัง
กำลังมาบ่
อยากให้
กำลังจะเดินทาง
โอ้
แสดงไปหาเฮ็ดแต่เช้าบ่จัก
ตอนนี้หมด หมดเรือยังหุ่มเนาะ
ไปหาเห็ดแต่เช้าคน
แสดงแสดงว่ากำลังได้ผมแก้วอยู่
โอ้ยเฮ็ดทั้งหกทั้งปฏิสวตกไปอยู่มอนก่อน
ไปกันได้อยู่มันก็มันก็บ่พอได้หลายแต่ก็มาแกงกินพอดีแกงหนึ่ง
เดี๋ยวจักหน่อยเจตุยตุยๆมาพี่น้อง
มีแกงจะได้แซ่บ
ก็รวมรวมเฮ็ดสมปี
พอได้แกงเนาะ
อืมแต่ว่ามื้อเช้านั้น
มันคือมัวเฮ้ยเพลงบ่โอ้แจ้งแล้ว
โดนโดนๆไปน้ำหนาเฮา
มาฮอด
กล่องไอโฟนเนี่ยมันค่ะพวกเราจริงๆเลย
จริงๆเห็นถึงรูขุมขนนะคะ
ห่วยว่ามันแม่นแน่
พี่น้องเบิ้งเม็ด
มันบ่
บ่
คิวชน
แม่นกล้องแต่งเนาะกล้องชัดเจนก็สร้างนะถ้าต้องเปิดเผยความจริงว่าเราไม่ได้
มันงานศพได้นี่ว่ะ
แม่ตายแบบนี้มากิน
สวย
จ้า
จุ้ยเซยอยู่
เราก็แค่แบบ
เออ
อืมนิดนึง
พวกเขาวัดเขาว่าได้อยู่เนาะเขาก็เออ
ไปเทื่อหมู่มาหมู่
ใช่ไหม
ใช่ครบสามสิบสองอยู่
มามันก็บ่แม่นแนวว่ะมันบ่แม่นงานแจก
ดนดนปาด อันนี้นะปาดหนาวคือบาน
หน้า
หมู่ก็สิบ่รู้จักบ่ว่างานศพสิมาถามกินเหล้าเนาะ
หรืออีหยังนะฮะหน้าหรือกระด้งคะ คนสมบูรณ์ก็สิแหละ
เออพ่อแม่เลี้ยงมาดีจ้า
เนาะพ่อแม่เลี้ยงดีแต่คุณกับผู้เฮ็ดอึ้งลืออยู่ไข่แล้วก็สิเป็น
แนวอัน อื่นก็บ่คิดบ่คิดคิดจะได้หาเหล้ามา
ก็สิเป็นอึ่งแม่ไข่แล้วนี่ก็ได้
ถ้ารับมือบ่โว้ยว่ะ
เพิ่นว่าซัมเบามีจังสิรถ
เพิ่นว่าสิเอาซ้ำบ่มีเพิ่นว่าสิบ่ยอมแพ้บ่มีเพิ่นว่าบ่แป๊บเพิ่นว่า
บ่
โอ้ยถ่ายคลิปบ่นี่
แล้วเป็นหัวนะ
เพิ่นสิบ่ยอมแพ้บ่มีแต่เอาซ้ำบ่มีเฮ็ดปุปุเลยพุ่นน่ะป๊าดเถอะ
น่ะแล้วเต็มปลูได้แล้ว
เออ
คงไปหาตูดแต่ละหมู่ให้พี่น้อง
ล่อได้ แล้วล่อ
ก็หล่อเหมือนกันนะ
ขอ
ได้
เนี่ย
อนุญาตเด้อไอ้จัว
บ่เอื้อก็อ้วนคือกันนะ
นี่โอ้ยมุมนี่ได้อยู่นะเด้อพี่น้อง
ให้สิแข่งแย่งเพื่อนมาแน่
เอาเขาก็เป็นคนหุ่นดีภาคสาหุ่นก็เป็นนางแบบ
ก็อันนี้ก็อ้วนคือกัน หกสิบสี่
ลมพัด
เอ้าเลิศ
เออ
อันนี้นางแบบนะเฮคิรินะนี่
เออนางแบบเขาอ่านนั่นนี่เด้อเฮ้ยพร้อมๆนั่นนี่นางแบบนะ
เคยเบิ่งบ่พวกเดินแบบ
ดังโลโ
เนอะ
ไอ้เออเนาะแบบต้องแห่งแห่งที่สุด
ลบอก
แกงแหงยังคายออกปะเนี่ย
ดนดนพ่อกันเทื่อกะสิท่วงกันว่าผู้นั่นอ้วนผู้นี่จอยพี่น้อง
ที่ได้ได้เพิ่นบ่พ่อก็ดน
แมน
มันเลยแปลกตา
แต่ว่านี่นะอ้วนขึ้นอะไรได้
แต่ก่อนน่ะพ่อก็ซื้อมือซื้อมือมันเลยบ่แปลกตาบัดนี้พ่อแบบว่าเป็นเดือนสองเดือนพ่อก็เทื่อนึงแล้วแปลกตาติ
เออ
แมนแต่ว่านี่คือสำแต่ว่านี่นะอ้วนขึ้นเนาะ
ไม่ได้แขนสามสามนิ้ว
มันก็ปกติเสือนก็เพื่อสิหยัดเขาได้แต่ก่อนกะแต่ก่อนยังบ่ได้หัดปานนี้
โอ้ โอ้
เบิ่งแน่ดึงเข้าจะเบิ่งจะเฮ็ดให้มันจะสิขาดบ่ได้
ขั้นไปเล่นว่าวในล่มออกไปน้ำ
ย่านอยู่
ว้าวกันแล้ว
คันไปเล่นน้ำแกงก็คือน้ำแกงสิพัดไปไกลๆอยู่ให้ดึงไว้
โอ้ทางนี้บ่มีหยังเฮ็ดเฮ็ดแล้วโทรนำแต่โทรศัพท์
เอากับมันฮ้อนนะวะ
อาบน้ำอีกทั้งนะ
นายเติมเงินให้หน่อยสิพันกีบ
เอา
มีคนขายบัตรเติมเงินกันบอก
แอบนั้น
เฮ้ย
แอปก็บ่ได้มีพอเวีย
ตลกขนาดพี่น้อง
พ่อบ่ได้มีพ่อกีบ
เฮ้ยทามันโดนบ่ได้อยากจอ่งคอนโดไว้บ่
นี่นี่ นี คอน้ำไอจัวนี่นี่นี่นะไอจัวเสียวหายแล้ว
ป้าโถ
อืมไม่เอาน้อง
เอาหายเพื่อนแน่จัว
สับ
จัวมีเป็นแพงๆผู้
สรุปจัวลูกพี่ก็ได้สู
เดี๋ยวนบเอาเลย
พูนเจิดออกพูนเลยได้
ถึงก็มันใหญ่หน้าบ่ติ
ไม่ความมาระไดเดี๋ยวนี้นะบัตรเต็มเงินก็ได้คอหมูนะบัดนั้นสวยแล้วก็รวยมาก
สรุปว่าคอน้ำไอจัว
สวยแล้วก็รวยมากนี่นะ
นางบ่ได้ถือมา
ถามหลวงพี่อยู่เคยเคยขอไม่ออกอยู่
หักยามนี่ไปซื้อเป็นแถวไว้เป็นตาเหมาะเนาะช่วงเงินแบบเฟ้อหลายๆซื้อแถวเป็นแถวเป็นแถวไว้เติมไว้หลายๆแล้วเนาะเดี๋ยวเงินมันลงมัน
จากแล้วบ่ได้เคยขอ
เออ มันบาทละสิบพันเนาะ
เจอ เอ้ามันเดี๋ยวนี้เป็นร้อยหนึ่งเป็นหกสิบป่ายเลยบัดนี้มันแสนเก้าสิบสามเก้าสิบเท่าไหร่เก้าสิบห้าเขาจะพันตัวแถวหนึ่งนะ
พันหนึ่งเดี๋ยวนี้เท่าไหรพันหนึ่ง
เก้าสิบห้าในบ้าน
อืมเก้าสิบห้ามันคุ้มได้
บางด้านก็เก้าสิบ
พอ
จักเงิน
สาม
เงินมันเฟ้อเดี๋ยวนี้นะ
เท่าใดได้เดี๋ยวนี้วะ
หกสิบสี่อีกแล้วค่ะ
พันหนึ่ง พันหนึ่งอะเด้อ
อืมยังว่าซื้อไว้เติมไว้หลายๆโลดเดี๋ยวเงินมันสิลง
ขึ้นหกสิบสี่อีกแล้ว
มันสิบ่คุ้ม
อืม
พวกมันเงินอันนี้น่ะเติมไว้หลายๆโลดเนาะคือสิคุ้มว่ะ
จังน้อยเขาเจ้าก็ให้มันลงอีกมันก็
ร้อยปลายกว่าบาทหนึ่งแสนหนึ่งกา
กว่ามันดอก
เดซิกู้นั้นมันไอจั่วเลยพอได้ซื้อบัตรเติมเงินไว้เออ
เติมไว้จะเป็นล้านนี่เนาะคือสิคัก
อาช่วยยังบ่มีเงินเลยนี่มีเงินอยู่มีเหลือเงินอยู่2,000กีบ
เงินสองพัน
และ
ได้
กีบ
มีเงิน
แต่เงิน
บ่แม่นเป็น
ลาว
ได้แต่เงินดอนแล้วบ่
บ่แม่นเป็นรักในบ้านนะบ่เงินสองพันกีบ
เอาก็ได้บ้างมากินนะ
ที่เขาใส่บาง
เราก็ใส่บ้างเราก็ใส่บ้างกาเป็นแม้นใส่บ้างอะไรก็
ได้ได้รายได้ รายได้ดีอยู่บ่
รายได้ดีบ่อยู่บ้านนะพ่อ
ได้ ได้เงินสัก
จักแสน
ได้
โอ้หลายแสนแท้
200,000บ่ก็ได้แสน
สองแสน
แสนกว่าแหละเอามาเฮ็ดบุญนำ
โอ้อย่าซื้อกะยา
แม่ได้ละ
บัว
เป็นอะไรสิตามไปบ่ รายได้ดีนะ
ได้แต่ว่าเอามาเฮ็ดบุญนำยายเบิด
อืม
โอ้ยมึงสิโฉบมึงก็บ่โฉบแล้วเนาะ
คันอยู่คันอยู่แต่นี่ออกไปจนหอดออกพรรษานี่ได้อีกได้นี่ค่ะหน่อยวะ
มันก็ได้แหล้วมันก็มีกิจอยู่ตลอดเนาะ
โอ้ เอาบ่แป๊บ
เพราะว่าช่วงนี้งานข่าวเลยคนตายดู
ช่วงนี้งานชุกชุม
งานชุกชุม
ตกแรงกับงานหลายอยู่เลยจัว
ซ้ำยุงว่างาน
ไปตกแรกให้กับงานบุญเนาะแต่งานบุญ
อืม งานบุญหลาย
โอ้
พวกนี้วางไปนั่นเองเลย
แรกเด้อดมันมีภารกิจเฮ็ดอยู่
เนาะ
แสดงขั้นนั้นนั่นอะไรบวชนั่นนี่เลยซะ
หน้าสักกะใหญ่อยู่เด้สักกะได้
บ่ต้องซึกดอก บ่มีแนวเฮ็ดเลยเด้
เนาะ
อืม
กระสวยกันยังคนสร้างกันหลาย
จ้ะ
ในท่านมันอยากได้ห้องน้ำ
เฮาว่าอลีจริงอันที่อันทางหลังนั่นน่ะจริง
นั่นมันคือความจริงเนาะ
เนาะเพิ่นเว้าอยู่
ฉันต้องกลับมาเว้า
คนสั่งกะไร
อยากได้ห้องน้ำเพิ่ม
ชายาเก่าซะได้แหละ
รับปากเพิ่นแล้ว
กระสวยกันยังคนสร้างกันหลาย
เยี่ยม
อืม
อย่าสั่งพวกเฮาเลยบ่สงสารซุมเฮาบ่ตัวน้อยๆหากินตามนี่
เพิ่นอยากได้ห้องน้ำเพิ่ม ถ้านะว่า ห้องน้ำตัวเก่านั่นมันมันเข้าบ่ได้แล้วทุบออกซะ
นั่นน่ะตัวน้อยๆนะ
ทุบเลย
แล้วอยากยับยับไม่จังพี่เด้
น้อยได้ย่อก็บ่ขึ้นเลยนะ
บ่ให้ต่อกันเลย
ตัวน้อยน้ำหนักมันตัวน้อยได้
เพราะว่ามันมัน
มันแคบมันมาพี่มัน
หกสิบกิโล
เฮาบ่ทันฮอด
แคบ
คันเป็นหมูก็ตั้งขา
เอา
สังเกต
ได้แล้ว
เคลียร์นั่น
สังเกตมันกระซุ่มทางหลังนั่น
ทุบแล้วก็
ซ้ำกัน
เคลียร์ตรงนั้นทุบตรงนั้นแล้ว
อืม
อืม
ก็เทิบเทิบขึ้นมา
มันใกล้มันใกล้ศาลโพดเนาะ
อยากขายแต่พี่น้องจ้าโดนๆได้พอ
มันบ่ใกล้ ก็เลยรับปากเพิ่นว่าเออเดี๋ยว
โดนๆ
กันเทื่อ
กำลังสิ
พ่อกันเทื่อหนึ่งพี่น้องแล้วก็มาท่วงกันผู้หนึ่งตุ้ยผู้หนึ่ง
กะสิทักท้วงผู้นั้นอ้วนผู้นี้จ่อย
ไปรับปากคนละกะเฮ็ดให้ได้นะคะ
จอย
มาวันนี้สิได้ขออนุญาตลาก่อนเด้อแล้วขอบใจเบิดสุ
เฮ็ดนั่นแหละ
สบายดีพี่น้องสบายดีจ้ะ
ขูสู่คนที่ติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้บ่าวแป๊บสวัสดีเด้อพี่น้องลาแล้วสบาย
มันก็ต้องมีอยู่แล้ว FC เพิ่นอยากเฮ็ดนั่น
พ้อกันคลิปหน้าจ้
ดีเด้อ
สบายดีพี่น้อง
าสบายดี
งบ
อื้อกล่องเจ้าคืองามแท้วะ
งบเพิ่นบ่ได้ขอหลายดอกคือขอ 40,000
ลบ แม่นบ่
งามเดะ
ตัวเฮาบ่จักว่า
งามกว่าของข้อย
จ้าบ่หลายสี่หมื่นนะบ่หลาย
40,000บ่หลายดอก.